พิธา ลิ้มเจริญรัตน์บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับสองประเด็นสั้นๆครับท่านประธานสำหรับกลุ่มไลน์นะครับมีสมาชิกอยู่ทั้งหมด37คนนะครับในรูปเป็นใครเนี่ยผมก็เห็นแล้วนะครับเวลาคุยกันมีการสั่งงานเป็นชื่อใครผมก็เห็น เราก็ไม่ได้ว่าว่าจะเป็นใครนะครับอันที่สองยืนยันอีกครั้งนะครับตอนที่ผมอภิปรายท่านมองหน้าผมอยู่ บอกว่า เราไม่ได้มีนโยบายในการยกเลิก บำนาญอย่างที่พูดนะครับเราแค่บอกว่างบประมาณนี้เป็นตัวที่สูงแล้วเราขอความร่วมมือกับข้าราชการในการดูซิว่าทำยังไงที่จะยกสวัสดิการของประชาชนขึ้นมา ให้เท่ากับทางข้าราชการ และประเด็นสุดท้ายคือ ประโยค ที่ท่านรัฐมนตรีไม่ได้อ่านเมื่อกี้ นะครับว่า พูดง่ายๆคือเลือกพรรคก้าวไกลเข้าไปเนี่ย จะทำให้ข้าราชการเดือดร้อนและอย่าไปเลือกพวกมัน อันนี้นะครับเป็นประเด็นที่สำคัญแล้วมันเป็นประเด็นที่ทำให้พรรคผมเสียหายแล้วก็เป็นประเด็นที่คือต้องเรียกได้ว่าเป็นข่าวปลอมครับขอบพระคุณครับท่านประธาน
ครับ ตอนรัฐมนตรีสาธิตเชิญ
ครับเรียนประธานที่เคารพครับผมสาธิตปิตุเตชะนะครับรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข
เฉพาะประเด็นนะครับ
ครับผมย้ำอย่างนี้นะครับผมย้ำว่า คือคนที่ส่งเนี่ยเป็นใครผมไม่ทราบผมจะไปติดตามตรวจสอบดู แต่ว่าผมย้ำว่าสิ่งที่เขาพูดไม่ใช่ fake news นะครับประเด็นก็คือว่า เขาไม่ได้บอกว่าท่านจะไปตัดงบบำนาญ เขาบอกว่าท่านเนี่ยอัดว่าบำนาญเป็นตัวปัญหาของการพัฒนาประเทศ อันนี้เอาให้ชัดนะครับประเด็นมีแค่นี้เองครับเพราะฉะนั้นแต่ผมและเราไม่มีใครไปตัดสินได้หรอกครับว่า มันคืออะไรเพียงแต่ว่าเราต้องยอมรับในสิ่งที่เราอภิปรายในสภาแห่งนี้แค่นั้นเองและผมก็ไม่สามารถไปยืนยันได้ว่า ความคิดเห็นของท่านที่เขียนมาเนี่ยนะครับเขาคิดยังไงแต่ว่าประเด็นก็คือว่าเขาเขียนแล้วก็ เอาตีความที่ท่านอภิปรายว่า บำนาญเป็นตัวปัญหาของการพัฒนาประเทศแค่นั้นเองครับไม่มีการตัดบำนาญใดๆทั้งสิ้นครับ
ครับ
ขอบพระคุณครับ
ก็ได้ชี้แจงทุกฝ่ายนะครับ